ฟ้าเด่น เดือนเพ็ญมองเห็น เย็นตา กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน
จันทราลอยแจ่มฟ้า
เบา
เฮ้ยมึงเสือกอะไรเนี่ย
เด่น
เอ๊ะ ไอ้นี่
คืนเพ็ญ
เฮ้ย
มองเห็น
อย่าไปยอมมัน อย่าไปยอม
ตา
ไอ้นี่ยังไงนะ
มัน
กลางจันทร์คนเก่าเล่าว่ายายตาทำนาสองคน
สู้เขาสู้เขา
ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแก
จัน
ยัง
ทราลอยแจ่มฟ้าเด่น
ไอ้นี่
คืนเพ็ญ
มันยังไงนะ
มองเห็น
ดู
โอ้โอ้
ไอ้นี่
โอ้โอ้โอ้ตึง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 
นี่ มึงเนี่ยกะกูกะหลู่แล้ว
เดี๋ยวที่เพลงไวกูต้อง.